ຂ້ອຍລະຄິດວ່າເລື່ອງຫັ້ນມັນເກີດຢູ່ຮ້ານອາຫານ ຫຼືວ່າຮ້ານກິນດື່ມນະ. ສຸດທ້າຍລະບໍ່ແມ່ນພວກເຈົ້າ.
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ สบายดีพี่น้องป้องปายคู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องฝั่ง สปป ลาว แล้วกับพี่น้องคนไทยนะครับ พี่น้องครับ กะแอดได้นำเสนอคลิปหนึ่งนะครับ ที่เสนอก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของเด็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นเด็กน้อยแม่ญิงใน สปป ลาว นะครับ คล้ายๆ แบบว่าโดนทำอนาจาร หรือว่าเป็นการมอมเหล้ามอมเบียร์ประมาณเนี่ยเนาะพี่น้อง ก็มีความคืบหน้านะครับ มีความคืบหน้าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดผู้กระทำนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ขออนุญาตน้องบีซีนะครับ หรือว่าน้องบีเรียบร้อยนะครับ ได้นำมาเสนอต่อให้พี่น้องได้ฮู้ความเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปฟังกันนะครับ ว่าเรื่องเกิดขึ้นมาในแบบใดเนาะพี่น้อง เอาไปเบิ่งพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
ຂ້ອຍລະຄິດວ່າເລື່ອງຫັ້ນມັນເກີດຢູ່ຮ້ານອາຫານ ຫຼືວ່າຮ້ານກິນດື່ມນະ. ສຸດທ້າຍລະບໍ່ແມ່ນພວກເຈົ້າ. ພີກສຸດ ເລື່ອງມັນເກີດຢູ່ໂຮງຮຽນ ເພາະໂຮງຮຽນຫັ້ນຈັດງານລ້ຽງ ແລ້ວລາວຄືຊິແມ່ນຖືກເຊີນໄປນີ້ແຫຼະນະ. ແຫກໂຄ້ງຄັກ <laughs> ຈັ່ງແມ່ນແຫກໂຄ້ງຄັກພວກເຈົ້າ. ບໍ່ໜ້າເຊື່ອນະ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອ. ຖ້າເປັນຮອດຂັ້ນນັ້ນນະ ໜ້າເສົ້າຫຼາຍ ອະນາຄົດຂອງຊາດ ຮົ້ວຂອງຊາດ. ປະເທດນີ້ຈຶ່ງຈະບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ໂຮງຮຽນເປັນຮອດຂັ້ນນັ້ນແລ້ວ ອະນາຄົດຂອງລູກຫຼານຈີບໍ່ມີເລີຍນະ. ມັນໜ້າເສົ້າຫຼາຍ ເປັນປະເທດທີ່ຫ່ວຍແຕກຄັກ ຖ້າເກີດວ່າເປັນຊັ້ນແທ້ນະ. ກໍຄືຊິເປັນດັ່ງນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນກໍຫາເນາະວ່າເລື່ອງມັນເກີດຢູ່ຮ້ານໃດ ຮ້ານໃດເນາະ ວ່າຮ້ານໃດເປັນເລື່ອງທີ່ເກີດຢູ່ຮ້ານໃດ. ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນຮ້ານເນາະ ເປັນໂຮງຮຽນ ເປັນໂຮງຮຽນທີ່ເດັກນ້ອຍມັນຮຽນຢູ່. ລາວຫັ້ນຄືຊິແມ່ນວ່າຖືກເຊີນໄປນີ້ແຫຼະນະ. ແລະເດັກນ້ອຍນະ ມີແຕ່ຜູ້ເດັກນ້ອຍໆນະ ຖືກອັນຢືນກິນເບຍຢູ່ຫັ້ນນະ. ພີກບໍ່ພວກເຈົ້າ ແຫກໂຄ້ງນຳຂ້ອຍບໍ່? ບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າມັນຈີ ເອີ້ນວ່າຫຍັງເກາະ ເລະເທະປານນັ້ນເນາະ.
โฮงฮ่ำโฮงเฮียนน่ะ เขาบ่ให้ดื่มเหล้าเมาสุราอยู่แล้ว แต่นี่ในโรงเรียนเลย อยู่ในโรงเรียนเลยเนาะ เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ เด็กน้อยนักเรียนที่มีคลิปหลุดออกมาในวิดีโอหั้น ที่กอด ที่ผู้ใหญ่จูบละหั้นนะ มีองค์กรสิทธิสากลไหม น่าจะไม่มีนะ มันมีองค์กรก็มีไว้ซื่อๆ นะ เขาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ มีไว้พอกินเงินเดือนซื่อๆ หาย <laughs> โรงเรียนเชิญเข้าไปแล้วครูไม่ดูแลเหรอครับ มันก็น่าจะเมานำกันเบิดหั้นแหละนะ มันก็น่าจะเมานำกันเบิดหั้นแหละ ถึงว่าปล่อยปละละเลยได้ปานนั้นเนาะ เขาก็เบิ่งบ่ได้ครบถ้วนหรอก แต่ว่าเรื่องมันก็บ่น่าจะเกิดขึ้น และสิ่งที่แน่นอน โฮงเฮียนน่ะบ่น่าจะให้เด็กน้อยดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้นะ อายุเขาก็บ่ฮอด เด็กน้อยแท้เด็กน้อยว่า เป็นหยังคือเขาสามารถดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้ มันสามารถดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้ในโฮงเฮียนเนี่ย โอ้ โฮงเฮียนนี่ก็เละเทะได้ อนาคตของเด็กน้อยจะบ่มีเลยนะ อาจจะยิ่งกว่าเดิมอีก เสื่อมโทรมที่สุด แม่น มันเสื่อมโทรมที่สุดเลย เรื่องมันเกิดขึ้นอยู่ในโฮงเฮียนนะ หดหู่ใจหลายก่อน หดหู่ใจหลายก่อน แล้วก็เศร้าใจที่เห็นเด็กน้อยอนาคตของชาตินะ แทนที่จะมีอนาคต กลับบ่ได้มีอนาคตนะ พาเด็กน้อยนะ ครูผู้ใหญ่พาเด็กน้อยกินเหล้ากินเบียร์ในโฮงเฮียน แล้วเอาหยังสิมามีอนาคตล่ะ ประเทศอื่นเขาห้ามบ่ให้เด็กน้อยตัวต่ำกว่า 18 ปีดื่มเหล้าดื่มเบียร์ หรือว่าบ่ให้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ แต่นี่น่ะ ผู้ใหญ่พาเด็กน้อยเฮ็ด อยู่ไทยถูกจับแน่ ทำไมตำรวจไม่จับ อยู่ลาวหั้น เขาเฮ็ดหยังก็ได้นะ แฮ่งพนักงานรัฐ เห็นบ่ แทนที่จะเรื่องออกมาใหญ่โตปานนี้นะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ เขายังเงียบเฉยอยู่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ่ว่าจะเป็นสหพันธ์แม่ญิงอยู่ในลาวไผ ก็เงียบนะ บ่มีไผออกมาเคลื่อนไหวอิหยังนะ แม้แต่ว่าอันผู้ที่ลาวเฮ็ดหั้นกะ ผู้ที่ลาวจูบกับเด็กนักเรียนหั้นกะ ลาวเฮ็ดเวียกการคลังอยู่อันเมืองอันหนองแฮดหั้นนะ แขวงเชียงขวางหั้น ลาวก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ เห็นบ่ บ่ได้มีความผิดหยังเลย นี่คือประเทศลาวพวกเจ้า นี่คือประเทศลาว ถ้าจะเฮ็ดจั่งซี้นะ ที่บ่โชว์ให้คนอื่นเห็นเนาะ บ่เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นนะ คนอื่นจะเอาไปใช้เอาไปเฮ็ดนำได้นะ ຄິດເຫັນແລ້ວໜ້າສົມເພດເວທະນາ ສັງເວດເດັກນ້ອຍຫຼາຍນະ ແທນທີ່ຈະມີອະນາຄົດກັບບໍ່ມີອະນາຄົດຊ້ຳ. ອັນນີ້ນີ້ກໍຍອມຮັບວ່າເຫັນແລ້ວເສົ້າໃຈ ຫົດຫູ່ໃຈອີ່ຫຼີນະ. ແລ້ວກະກົດໝາຍບໍ່ເຮັດຫຍັງເລີຍ ໜ່ວຍງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງບໍ່ເຮັດຫຍັງເລີຍ. ຖ້າເປັນປະເທດໄທນະ ໂອ້ຍ ມັນຂ້າມຄືນຊະບໍ ມັນຂ້າມມື້ຊະບໍນະ. ຢ່າງໜ້ອຍນີ້ຫົວໜ້ານີ້ຕ້ອງໄລ່ມັນອອກກ່ອນແລ້ວ ແຕ່ປະເທດລາວງຽບກຣິບນະ ງຽບ ງຽບອີ່ຫຼີ. ເລື່ອງງຽບແລ້ວກໍງຽບໄປຕາມສາຍລົມ ກໍຄືຊິເໝືອນເດີມນະ ທັງໆທີ່ຂ່າວມັນອອກຄົມໆໆໆປານນີ້ນະ. ຄິດເຫັນ ບໍ່ຄິດເຫັນອະນາຄົດເດັກນ້ອຍນະ. ແລະສິ່ງທີ່ມັນພີກໄປກວ່ານັ້ນກໍຄືນາຍຄູ ຜູ້ອຳນວຍການໂຮງຮຽນນະ ເພາະວ່າເລື່ອງມັນເກີດຢູ່ໂຮງຮຽນ ແລະປະປ່ອຍໃຫ້ເດັກນ້ອຍດື່ມເຫຼົ້າດື່ມເບຍໄດ້ປານນັ້ນ. ສັງເວດອີ່ຫຼີນະ ສັງເວດ ໜ້າເວທະນາ. มีเรื่องเสื่อมเสียขนาดนี้ยังทำเงียบเฉยกันอยู่ได้ ແມ່ນ ແມ່ນ ຄືແບບເຫັນແລ້ວຫົດຫູ່ໃຈ ເສົ້າໃຈແຮງນະ ເຫັນແລ້ວຈົນສູນຍ້ອນ ແລະແຮ່ງມາແບບວ່າມາພີກຕອນນີ້ທີ່ວ່າເລື່ອງມັນເກີດຢູ່ໂຮງຮຽນ ປັດໂທ້ເນາະ. ສະບາຍດີຫຼານລາວ ພັກລັດມີໜ້າທີ່ທຳລາຍໃຫ້ກ້ຽງ ແມ່ນແຕ່ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນລາວ ໃຫ້ມັນເກີດກັບລູກຫຼານມັນເອງແນ່ ມັນຈຶ່ງຈະໄດ້ຮູ້ນະ ມັນຈຶ່ງຈະໄດ້ຮູ້ວ່າຄວນໃສ່ໃຈ ຄວນໃຫ້ກົດໝາຍແຂງແກ່ງເນາະ. ອ້າງແຕ່ກົດໝາຍແຂງແກ່ງຕະຫຼອດນະ ກັບເລື່ອງແບບນີ້ຫັ້ນ ແຂງແກ່ງຫຍັງ ອ່ອນ ອ່ອນທີ່ສຸດນະ ກົດໝາຍລາວນະ. พูดแล้วโมโห ແມ່ນ ສູນຂຶ້ນ ເລືອດຂຶ້ນໜ້າຊ້ຳເນາະ. แสดงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ບໍ່ແມ່ນຄັ້ງແລກເນາະ ບໍ່ແມ່ນເທື່ອທຳອິດດອກເນາະ. ທ່ານຄຳເຜີຍຫາຍໄປເລີຍນະ ຫາຍງຽບອອກຈາກໜ້າຈໍເລີຍ. ຄົນສະຫຼາດມີຄວາມຮູ້ນີ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຢູ່ ເຂົາຈະໃຫ້ຢູ່ເພາະພວກອັນໂງ່ໆ ທີ່ຈ້າຂາຍອັນພື້ນແຜ່ນດິນທັງປະເທດໃຫ້ກັບຕ່າງຊາດ ຂາຍຂາດໃຫ້ເຂົາໄປເລີຍ. ພວກນັ້ນເຂົາມັກ ເຂົາໃຫ້ຢູ່ນຳນະ. ເລື່ອງນີ້ໂທດໝູ່ທີ່ຖ່າຍວິດີໂອ ເພິ່ນກໍຈັດໃນຫ້ອງມິດຊິດແລ້ວ ເປັນຍ້ອນໝູ່ອີສາເດີ້. ຢ່າສູ່ໄປຄິດຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ເອົາອອກໃຫ້ຄົນເບິ່ງຫັ້ນດີແລ້ວ ຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ເກີດກັບຄົນອື່ນອີກນະ. ເຈົ້າມັກສະບໍ? ຖ້າເກີດເຈົ້າມີລູກສາວແລ້ວ ເຈົ້າຢາກເຫັນລູກສາວເຈົ້າເປັນແບບນັ້ນບໍ່? ຂໍຖາມແດ່ດູ. ເຈົ້າຢາກເຫັນລູກສາວເຈົ້າໄປມົ້ວຊັ້ວ ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆ ຕັ້ງແຕ່ອາຍຸບໍ່ທັນຮອດ 18 ບໍ່ທັນບັນລຸນິຕິພາວະອີ່ຫຍັງເລີຍ ບໍ່ຮູ້ອີໂໜອີເໜຫຍັງ ຢາກໃຫ້ໃຜ ຢາກໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ໂຕໄປກອດຈູບເຂົາແບບນັ້ນ ຢູ່ໃນສະຖານະການແບບນັ້ນບໍ? ຢ່າໄປເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນນະ. ເຈົ້າເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ເຈົ້າຄວນໃຫ້ຄວາມຮູ້ກັບເດັກນ້ອຍ. ເຈົ້າຕ້ອງຄິດໃຫ້ອອກວ່າມັນຄືສິ່ງທີ່ຜິດກົດໝາຍ ມັນຄືການລວນລາມ ມັນຄືການຫຍັງຫຼາຍແນວນະ.
ເຈົ້າຄວນມີຄວາມຮູ້ກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ຖ້າເກີດວ່າເປັນລູກສາວເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າຄືຊິພູມໃຈເນາະ ຖ້າໄປເຫັນເຂົາແບບນັ້ນ. ถ้าเป็นลูกสาวข้อยนี่ ข้อยบอกเลย ข้อยສູນເຕັມທີ່ໂລດແຫຼະເນາະ. อีก 100 ปีก็ไม่เจริญ มีผู้บริหารแบบนี้ น้องบี ບໍ່ຈະເລີນຫຼອກ. ຖາມວ່າຈະເລີນບໍ່? ຄົນລາວແຮ່ງຊິຖືກກົດຂີ່. ແລ້ວຮູ້ບໍ່ ສອງມື້ມານີ້ນະ ປະເທດລາວມີແຕ່ຂ່າວເຖື່ອນໆທັงนั้นเลยเด้ ມີແຕ່ຂ່າວເຖື່ອນໆ ຂ່າວເສື່ອມເສຍນະ. ມື້ວານນີ້ ມື້ກ່ອນຫັ້ນກະ ມື້ວານ ບໍ່ແມ່ນມື້ກ່ອນ ມື້ວານ ຖືກຂ່າວທີ່ວ່າຜູ້ຍິງຫັ້ນຖືກຂ້າຕັດຄໍນະ ຖືກຂ້າຕັດຄໍໂຍນຖິ້ມນ້ຳຂອງ. ແລ້ວມື້ນີ້ຫັ້ນ ກະມີຜົວເມຍຄູ່ໜຶ່ງຖືກຂ້າປາດຄໍ ແລ້ວກະປືນຍິງຫົວລາວຖິ້ມຢູ່ໃນເຮືອລາວຫັ້ນນະ. ລາວ ເພາະວ່າລາວເຮັດເຮືອການຄ້າລະຫວ່າງພະມ້າກັບລາວຫັ້ນນະ ຢູ່ທາງພາກເໜືອ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ທາງພາກເໜືອຫັ້ນນະ ຢູ່ຕົ້ນເຜິ້ງນະ. ເຫັນບໍ່? ເລີ່ມເຖື່ອນຂຶ້ນທຸກມື້ ເລີ່ມເຖື່ອນ ເລີ່ມເຖື່ອນຂຶ້ນຕະຫຼອດຕະຫຼອດນີ້. ພວກເຈົ້າຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ? ຖາມແດ່ດູ ກົດໝາຍອ່ອນແຮງປານນັ້ນນະ. เด็กเป็นอนาคตของชาติ ควรให้ความสำคัญมาก ไม่น่าเชื่อ ແມ່ນ ຕ້ອງໃຫ້ຄວາມສຳຄັນກັບພວກເຂົານະ ຕ້ອງບອກສອນພວກເຂົາ ໃນສິ່ງທີ່ມຶນເມົາ ໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ທັນທະລຸວຸດທິພາວະ ຄວນໃຫ້ຄວາມຮູ້ແກ່ເຂົາ ບໍ່ແມ່ນຊັກຈູງຊວນເຂົາມາດື່ມກິນເບຍ ແລ້ວກະລວນລາມເຂົາແບບນັ້ນນະ.